ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะมาส่องสนามการเลือกตั้งที่จังหวัดพัทลุงกันนะครับพัทลุงนี่ถือว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กกลางๆนะพี่สำราญมีสามมีสามเขต
ก็ สามเขตนะครับแล้วต่อเนื่องจาก
นะครับ ประชากรประมาณสักห้าแสนกว่าอืม
อ่าปลอแตกเหมือนกัน
ปลาแตก
เขาบอกจังหวัดจังหวัดเนี่ย
ครับ
โทษนะ
อืม
จะมีการยิงกระสุนกันสนั่นลั่นภูเขา
โอ้โห
นะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยนะ
อ่าไปดูห้าสี่อืม
ประชาธิปัตย์เด็กกวาดเขาเรียกว่าส่งเสาไฟฟ้าเป็นช่วงที่ส่งเสาไฟฟ้าลงภาคใต้ยังไงก็เลือกได้หมดประชาธิปัตย์กวาดเรียบดูคะแนน
อ่า
เจ็ดหมื่นสี่พัน หกหมื่นหกพัน แปดหมื่นสามพัน จะสู้ยังไงไหวเนี่ย
นี่เขายกจังหวัดเลย
โอ้โห
นี่คุณนิพิษตอนนั้นก็นี่อยู่เขตสอง
ครับ
นี่เจ้าของวลีส่งเสาไฟฟ้าก็ได้ นี่นะเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าแถวโน้น
ครับ อืม
หกสอง
ถัดมา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถานการณ์บ้านเมืองมันไม่เหมือนเดิมนะครับกระแส
สถานการณ์เสาไฟฟ้าส่งเสาไฟฟ้าไม่ได้แล้ว
<laughs> พลิกนะฮะท่านผู้ชมครับ
เสาไฟฟ้าหักไปสองต้น
โอ้โห
เขตหนึ่ง
เจ้าของวลีก็ไปด้วยนะ
คุณสุวัชรีคุณแหม่มเนี่ยสอบตก
<laughs> ใช่
เขตสอง
ธรรมเพชรตระกูลใหญ่อืม
คุณนิพิษก็สอบตก เหลือแต่บังฤทธิ์คนเดียว
โอ้โหนี่
คุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์นี่เป็นสส
ดูคะแนนนี้ก็หายใจลดต้นคอเหมือนกันนะสามหมื่นสี่กับสามหมื่นหนึ่ง
อ่า คุณนฤทธิ์เนี่ยเป็นไทยมุสลิมตอนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่
ครับ ใช่โควต้าไอ้นี่เนี่ยแทนคุณ
แต่เที่ยวนี้สุขภาพไม่ดี
นิพนธ์ อ๋อเหรอ
จะไม่ลง
อื
จะให้ลูกชายลงแทน
ม
เอาไปดู
อ้าวไปดู
สั้นๆเลยนี่
พรรคไหนที่สู้กันมา
วันเสาร์เนี่ยเขาเปิดตัวกันคลึกโครม
ครับ
นี่แหละครับประชาธิปัตย์ยุคใหม่โอกาสใต้บ้านเรา
นี่นะ นี่เปิดตัวเนี่ยนะสองผู้หญิงหนึ่งผู้ชาย
นี่พัทลุงเขาก็จะยกจังหวัด
ครับ อืม
แต่ภูมิใจไทยบอกไม่ได้
โอ้โหพื้นที่เคยเป็นสสตั้งสองเก้าอี้
รวมไทยสร้างชาติบอกอย่า
โอ้โห
อ้าวไปดูกันใครลงสู้กับใคร
ดูเด็ดดูเด็ด อ่ะ
นะ
ไปดูเขตที่หนึ่งนะฮะ พื้นที่เขตที่หนึ่งของจังหวัดชุมพรนะครับ
อ่ะพัทลุง
ไม่ใช่พัทลุง <laughs> ผมผมว่าจะได้หน้าคุณลูกหมีลอยมาเลยอ่ะพัทลุงนี่
นี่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 นะ ภูมิใจไทยเขาส่งคุณผู้ชมนี่คุณอย่าลืมนะ
แต่แต่ตอนปีตอนปีหกสอง
นี่นี่ ดูข้าง ดูข้างบนก่อน
อ่ะ
เขตต่อเขตธรรมเพชรแยกกันตีภูมิใจไทย
เจาะ อ่ะ อ๋อ
คืออย่าลืมว่าพัทลุงมีตระกูลธรรมเพชรเป็นบ้านใหญ่
ใช่บ้านใหญ่ก็คือธรรมเพชร
ธรรมเพชรแรกก็คือ
นี่เจ้าของสส
คุณสุพัฒน์ธรรมเพชรเป็นคุณพ่อคุณพ่อของคุณสุพัชรี
ปีห้าสี่ ครับ ครับ
อดีตสส
ครับ
กับอีกธรรมเพชรหนึ่งคือคุณ คุณนายกอ่ะ
อืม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 
อ่า นายกพรอ่ะ
ครับ ที่ไปอยู่รวมไทยสร้างชาตินะนะ
ใช่
อ่า
นี่นะ
อ่าคนละครัวคือธรรมเพชรแบ่งออกสองขาอ่า
เออ ใช่ใช่สองขาพี่กับน้อง
ครับ พี่กับน้องพี่กับน้อง
สุพัฒน์กับใคร
ผม
อ่า
อ่าเดี๋ยวถัดไปเขตสองเดี๋ยวดู <laughs> ทีมงาน
นี่คุณผู้ชมภูมิใจไทยลงนะ
จำไม่ได้อ่า ครับ
คนนี้เคย ลงนายกอบจแพ้นายกพรมาแล้ว
อืม
เที่ยวนี้ก็มาลงสส
ครับ
เที่ยวนี้เนี่ยเขาบอกดูแล้วเนี่ยนะ คุณแหม่มสุภาชลินเนี่ยเต็งแต่อย่าประมาทประมาทไม่ได้
ครับ ก็เคยแพ้มาปีหกสองมาแล้ว
เคยแพ้มาแล้ว
ตัวเองเป็นสสปีห้าสี่แล้วก็มาพลาดไปปีหกสองคราวนี้ก็จะกลับขึ้นมาช่วงชิงเหมือนเดิมอ่า
อ่า อ่าอ่า
นะฮะ
นี่คุณเอกพัฒน์เนี่ยนักเรียนนอกเหมือนกัน
ครับ
ดรกิตติก็ลงรวมไทยสร้างชาติดรพีทเนี่ยนี่
อืม
เอานี่เขตหนึ่งเขตสอง
นี่เขตหนึ่งไปดูเขตสองนะฮะ นี่
เขตสองก็สู้กันมันหยดระเบิดเถิดเทิง
ครับ อืม
นี่ส่งลูกชายนะคุณ คุณฉลองเนี่ย
อ่า
ก็โดนโดนพักไป
โดนพักไปนะครับ
ส่งมาแทน
คุณวรเทิดวีรพงศ์
อ่า
ครับ ถัดมาปิยการ
เขต
สุพรรณชนะบุรี นะฮะอันนี้จากประชาธิปัตย์
อ่า เออ
นะครับแต่นี่เป็นใครพี่สำราญคุณไหม
นี่ดรเดย์ นี่เป็นอาจารย์ที่มอนะ
อืม อ๋อครับ
นี่กำลังหาเสียงสดใสนี่
อืม
ก็เป็นลูกหลานสุพรรณชนบุรีก็ คุณสาคุณสารัตน์อะไรคุณ อ่า อดีตนายกอบจคุณพ่อนะเป็นอดีตสสด้วย
อืม ครับ
อืม
ถัดมาคุณพลกฤษคล้ายวิตพัฒน์นะฮะ
นี่พรรคพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
นี่ก็เป็นดีกรีสูงเหมือนกันนะ
ครับ
เออ
ถัดมาคุณนิติศักดิ์ธรรมเพชรนี่ธรรมเพชรอีกขั้วหนึ่งนี่ไงที่พี่สำราญบอก
อ่าอ่า นี่แหละนี่ลูกชายนายกพรลูกชาย
อ่า
คุณวิสุทธิ์ธรรมเพชรอ่าวิสุทธิ์ธรรมเพชร
อืมอวิสุทธิ์ใช่ใช่ใช่
นายกอบจคนปัจจุบัน
อ่าอ่าธรรมเพชรมีสองขั้ว
อืม
ขั้วแรกก็คือฝั่งนู้นแหละ
รวมไทยสร้างชาติเขาหวังคนนี้ที่จะปักธงที่พัทลุง
เขตสอง
คล้ายๆธรรมเพชร คนที่สอง
อ่า
นะ
เขตหนึ่งธรรมเพชรอีกขั้วหนึ่งประชาธิปัตย์อ่าเขตที่สองคาดว่าจะเป็นธรรมเพชรของรวมไทยสร้างชาติสายนายกอบจ
พรรคประชาธิปัตย์เออ แต่อย่าเผลอนะเผลอแพ้ได้ทั้งนั้น เอาเขตสาม
เขตสามนะครับเป็นพื้นที่ของขำนุรักษ์
เขตสามนี่ใช่นะเป็นพื้นที่ที่มีพี่น้องไทยมุสลิมเยอะ
ครับ
นะ นี่แหละคุณประเทืองมนตรีนี่นี่เป็นพี่ชายของคุณนาทีรัชกิจประการ
อืม
แม่ทัพใหญ่ภาคใต้ของพรรคภูมิใจไทย
อืมอืม ครับ
นะรู้จักไหมคุณนาทีรัชกิจประการ
รู้จักครับอดีตรัฐมนตรีด้วย
นี่นะคุณนาทีนี่เป็นนี่แม่ทัพใหญ่ภูมิใจไทยภาคใต้ นะก็เป็นภรรยาของท่านรัฐมนตรี
ภรรยาของท่านครับ
พิพัฒน์
ใช่ภรรยาท่านพิพัฒน์ครับ
ในรุ่นใหญ่ เขาหวังว่าจะเบียดเข้านะเขาหวังเนี่ยเขาสู้ตายนะ
อืม อืม
นะ คุณร่มธรรมนี่ลูกชายคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์
อ๋อ
ชื่อน้องหวายน้องอะไรนี่เป็นนิวเดมนิวเดมอยู่ประชาธิปัตย์คนรุ่นใหม่
ครับ แต่ดูคะแนนของพ่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วเนี่ย
เออ
ชนะหลักพันนี่ก็เหนื่อยแทนเหมือนกันนะฮะ
เหนื่อยแทนและนี่นี่
เพราะว่าเป็นลูกชายด้วยนะครับ
นี่ตระกูลอำเภอบางแก้วของคุณนาทีเนี่ยก็แรง
ครับ
ดรวัฒนา
เรืองแก้ว
นะ คุณปัญญานวลเปลี่ยนนี่ก็
ครับ
โอเค ก็พอมีคะแนนอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะ
ครับ
นี่คือสามเขตของจังหวัด พัทลุง
คือเขตสามเนี่ยทางด้านภูมิใจไทยหมายมั่นใช่ไหมพี่สำราญ
เขตสามภูมิใจเขาหมายมั่นนะคือถ้าเป็นว่าถ้าคนนี้เข้าป้ายนะประเทืองเข้าป้ายนี่
ครับ
จะแปลว่า เอาไปคนละหนึ่งที่นั่ง
นี่เท่ากับว่า ตามที่วิเคราะห์มาเขตหนึ่งเนี่ยประชาธิปัตย์ธรรมเพชรขอจอง
เขตสอง
เขตสอง
ธรรมเพชรก็ขอจอง
รวมไทยสร้างชาติธรรมเพชรขอจองเขตสามภูมิใจไทยนะฮะ
เออ ขอจอง
โอ้โห
แต่ประชาธิปัตย์ไม่ยอม
ประชาธิปัตย์ไม่ยอมเพราะเป็นพื้นที่เขาเป็นสสเก่าแก่มานาน
อ่า ตอนนี้พัทลุงตัวแปรมากเขาน่าเป็นห่วงหนึ่งก็คือเรื่องการ นะเก็บบัตรประชาชนกันคุณหนุ่ม
ครับ
อันที่สองสภากาแฟนี่นะ
อืมอืมอืม
วงพนันตามสภากาแฟจะเป็นตัวแปรมาก
อ้าว แล้วลืมคุณนิพิษ เขตสองที่ พรรคพลังประชารัฐส่งใครไม่รู้เนี่ยดันขนาดไหนไม่รู้นะ
ก็ ฟังดูแล้วก็ยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควรอันนี้ด้วยความเคารพนะ อ่าเพราะว่า
เพราะว่าตอนที่เลือกคุณนิพิษตอนนั้นก็กระแสประชาธิปัตย์ก็มาแรงพอสมควรเนี่ย
อ่าอ่า
นะครับห้าสี่กับหกสองนะครับ
นี่นี่คือเป็น
อันนี้วิเคราะห์ให้เห็นเติมว่าบ้านใหญ่ครอบครัวใหญ่มีรัชกิจประการมีธรรมเพชรและก็มีอินทรสมบัติ
นะ
พื้นที่พัทลุงครับ
ก็รอความคืบหน้าตัวไม่รู้จะย้ายเขตกันอีกหรือเปล่านะอาจจะมีการวางตัวใหม่กันก็ได้นะ
ครับ
นี่คือสนามพัทลุงนี่ นายกพรนายกวิสุทธิ์นี่คุณนาทีรัชกิจประการ
นาที ครับ
คุณนิพิษก็
ครับ
สสหลายสมัยคุณนฤทธิ์
อืม
ส่งลูกชายมาแทน
ครับ
ใครจะเข้าป้ายนี่ก็อย่างที่เรียนไปแล้วเป็นเบื้องต้นนะ
เอาละ ครับ
ข้อมูลณนาทีนี้ สถานการณ์จะผันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนี่
ครับ
ก็ต้องติดตามกัน นี่นะ